สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้เข้ามาใหม่นะตรงนี้ก็จะเป็น นิสสันเออแวนนะ NV350 นะเครื่องยนต์เบนซิน นะฮะ2,500 บวก CNG โรงงานนะก็เป็นรถปีใหม่ๆเลยราคาเราๆเลยไม่เกิน 300,000 คันนี้ ภายในก็เดิมๆนะฮะเบาะเดิมอะไรเดิมๆหมด นะฮะเบาะสี่แถวนะเป็นป้ายฟ้าส่วนบุคคลนะฮะ ก็ดูรถกันได้ที่กาญจนาภิเษก นะฮะก็โทรหากิ้งกลางใหม่ก็ 200,000 นิดๆนะฮะ ก็เดิม เดิมบางทั้งคันเลยนะฮะก็จะมีหน้าโดนมาหน่อยนะฮะหลังคาก็เดิมเดิมเบาะเดิมเดิมสำหรับท่านใดมองหารถไว้ใช้งานใช้ส่วนตัวใช้รับนักเรียนคันนี้ผมแนะนำเลยนะฮะ ก็เครื่องยนต์น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะ ก็ราคาขายคันนี้อยู่ที่
Okay.
285,000 บาทครับ
Yeah.
ผมสำหรับท่านใดมองหารถไว้ใช้งาน นิสสันเออแวนคันนี้พบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ